ทางแพทย์เฮ็ดไปมามันออกเป็นแพทย์บ้านไปกวด
ผู้เฒ่าชื่อหยังเกาะ
ฮะ
ชื่อหยัง
ทองจันทร์
ทองจันทร์
อยู่หันห้าปี
จักปีละอายุนะ
โอ้เกือบจะปีห้าสิบเจ็ดนี่ฮอดหกสิบปลาย
อืม
เวลาอยู่ไปเป็นทหาร
มีลูกจักคน มีลูกจักคน
ลูกกันทั้งหมดนี่มีเจ็ดคนคนหนึ่งงูโตดตายตายสองคนลูกอันเกิดแปดสิบสามมันคนหนึ่ง
อืม บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสแตะกี้น่ะ
ก็อยู่บ้านเก่าบ้านตะลุนนี่หนูมาย้ายมาอยู่บ้านนี้
อ้อ
มันพออยู่ให้คุณ
อืม
มันล้านตะลุนโอ้
อืม
ล้านตะเท่าทองดีกันก็มันไอ้เมียนี่
อืม <coughs> ยังเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่หวะเดี๋ยวนี้
เฮ้ไปนำลูกนำหลาน
อืม
เกิดปีห้าสิบเจ็ด
เฮ็ดเฮ็ดสวนข้าวบ่ พอกินบ่
ปีไก่นี่กุ้มปีนี้คือจะบอกกินบอกกุ้มเลยปีนี้นุ่งขี้นี่กินสักซองเถื่อว่าอายุหกสิบเจ็ดสิบบ่สักให้ซองเถื่อ
อืม ได้จักเป่าปีนี้ได้จักเป่าเอามาหมดแหละ
สัก ยังมันเล็กมันน้อยมันสามสิบสี่สิบปีไก่นะฮอดร้อยเออ
โอ้เฮ็ดบ่อนเก่าหั่น
บ่เฮ็ดให้เลิกทาง
อืม
ให้
บ่อนเรานี่เฮ็ดแล้วคือว่าเฮ็ดบ่งามตึมแม่นบ่
บ่งามคิดนี้
ฝนฝนตกบักดีๆเด้
ตกโทษก็บ่ดีจนได้ปีนี้แห้งให้มีลูกที่อันอีก
อืม
สักช่องเทื่อหมดสี่เป่าเข้าแนวหนึ่งนั่น
อันสานอันหวดนี่เดือนหนึ่งจักอัน
เออสั้นนั่นตึกสั้นบางเล็กบางน้อยไปนี่คันอยู่สั้นบ่อยู่นี่อยู่
ฮอดสิบบ่เดือนหนึ่งฮอดสิบบ่
แต่ยังนี่อยู่สองมือได้สี่หน่วยปีมือนี้นี่ขุดได้ข้ามแดน
สองมื้อได้สี่หน่วย
สองมือได้แต่สี่หน่วยยากขุดนี่ลูกกกเท่า
นี่หว่า
เกิดปีเจ็ดสิบเก้าปีเปลี่ยนเงินนั่นปีเปลี่ยนเงินตะก้อยกับเงินกีบเอาเมียอยู่แต่ทานกองร้อนทำออกก็ไม่ออกออกไม่ออกโอ้กองพันมาไปยุ่มกองพัน
อืม อืม อืม
โอ้กองร้อนเขาก่อนทุกยากมีอัตราต้มยังไปน้ำทานร่วงนั้นติดอันเอาอันน้องพ่อเนี่ยมาเอาไปไปมามาสองคนเนี่ยไปไปมามานำทานร่วงมาทึกเขาตีกันมันลูกปืนว่าในกองร้อนบ่ทึกเอาลูกปืนไปบ่ทึกทึกไป
อืม
เจ็ดสิบเก้าเกิดอีอันนี้เวลาเขาตีหันคาประคอกันเขาทึกประจำเขาเลยลงลงคำเดือนลงมันได้สองมือสามมือ
ได้ยิงศัตรูตายบ่มีบ่
โอ้บ่พอเท่านั้นอยู่จำเป็นใหญ่
จะบ่ได้สังหารจักราย
เขาอยู่มีแต่เปลี่ยนกันไปไปมาอยู่จอมพล
อืม
โหอยู่เป็นใหญ่เปลี่ยน
เขาเอายนต์มาทิ่มระเบิดใส่บ่
แถวนี้ทิมแอศัตรูทิม
โอ้
บ้านเก่าเผาหุ่น ปีเจ็ดสิบสองมันทิมไอ้น้องเวียดอยู่ข้างนี้เผาอยู่ข้างนี้ลูกบ่มมันลงข้างกลางมันช่วงลูกบ่ถึกจักคนน่ะบ่ดีดี
อืม โอ้ เนาะมีของที่ของคลังที่
จากมีมีหยังมีอันของพระเฒ่าหั่นเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดได้เขาที่ ของตะบุญ
อืม
โอ้